สวัสดีครับทุกคนวันนี้ลุงมี หนึ่งพันเนาะอยู่ห้อง High Limit ที่ Tulalip นะครับเดี๋ยวลุงจะเล่นเครื่องนี้แหละ Rising นะครับผมถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ได้ก็เราลงทุนพันหนึ่งเนาะ วันนี้เราจะเล่นแค่หนึ่งพันเนาะได้ก็หนึ่งพันเสียก็หนึ่งพันนะครับผม เครื่องนี้เคยสั่นให้เราเนาะ เราต้องกลับมาเล่นเครื่องที่มันเคยสั่นให้เรานะครับ โอเคเครื่องนี้เคยสั่นให้เรานะครับผม ได้ เราต้องกลับมาเล่นเครื่องที่มันเคยสั่นให้เราเนาะเราลงใส่ไปพันหนึ่งนะสูงสุดสามสิบเหรียญนะครับเครื่องนี้ต่ำสุดที่ห้าดอลลาร์นะครับใครไม่รู้เล่นห้าดอลลาร์ไว้ เดี๋ยวเราดูว่าวันนี้เราจะได้ตังค์กลับบ้านไหมนะครับผมถ้าเสียก็เสียหนึ่งพันเนาะไม่เป็นไรนะครับผม โอเคเดี๋ยวลุงจะเริ่มเลยนะ Max Bet สัก สองสาม ทีนะครับผม สั่นให้ลุงหน่อยแล้ว Max Bet สิบเจ็ดห้าศูนย์นะ Come on right here one more yes เยี่ยมครับ ขอให้เป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับผม อย่างน้อยแจกสัก สองสามพันเนาะ มังกรจ๋า มาหาลุงหน่อย มาหาพาครอบครัวมาเลยครับผม I need dragon bring your whole family you know bring the whole family to me please one more please one more อีกอันเดียวโหทุกคน โหเมื่อกี้ ถ้าได้อีกอันนึงนะสิบห้า free game นะครับ Two more ขอสองนะครับขอสองได้ไหม อืม เสียดายมังกรมากนะครับผม แค่นี้ร้อยสิบเก้าเลยนะไม่หรอกมั้ง โอ้ ว้าว แต่ไม่มีอะไรเชื่อมกันเลยนะครับผม ขอมังกรอีกหนึ่งตัวนะครับขออีกหนึ่งตัวเท่านั้น หนึ่งตัวหนึ่งตัวเถิดหนึ่งตัว เออหกร้อยสามสิบทุกคน โอ้ my god หกร้อยสามสิบ ตอนนี้กำไรหกร้อยนะ เราควรหยุดไหมอ่ะ ก็กำไรแล้วอะเนาะ แต่ว่ามันเพิ่งเริ่มต้นเองอะ อันเดียว Two more, son. Come on, shaker. We need you so bad, shaker. Two more, please. สิบห้าได้ไหมครับ เราควรจะหยุดเนาะจริงๆแล้วอะ แต่ไม่เป็นไรครับผม เผื่อเราได้อีกสักหนึ่งเนาะ เรายังไม่ได้รางวัล hand pay เลยนะครับ One more, one more, please. Oh my god. Why? โอ้เมื่อกี้ใกล้เคียงมากเลยนะครับทุกคน โอ้ยี่สิบห้าดอลลาร์ twenty-five dollars. Oh my god, so close. Two more, please. Come on, shaker. ว้าว สามสิบสักสองทีเนาะ ได้เลยไหม อืม Come on, shaker. We need the shake. One more. Ah. What about twenty? Come on ต้องได้นะครับผม One more, please. Come on, the shaker. Two more. อย่าทำแบบนี้กับลุงได้ไหม ว้าว เปิดสวยนะครับผม นี่จะจบไม่สวยนะเนี่ย แต่เมื่อกี้แจกน้อยไปหน่อยนะครับ แจกน้อยมาก โอเค ได้สิบเหรียญ not bad ครับ สิบเหรียญอาจจะแจกเยอะกว่า แจกเยอะกว่าสิบห้าก็ได้นะครับ ใครจะรู้นะครับผม อืม ขาดตัว คิวนะครับ ตัวคิวแถวที่สอง อืม Two more, one more. Oh, right there. Why? Two more. Oh my god ถ้าได้มังกรตรงนี้นะครับผมเลขเก้าเต็มหน้าจอนะครับผม น่าจะได้เป็นพันนะ Come on, dragon, dragon. Save it, save it. Yes, yes, yes. พันหกร้อยแปดสิบ Yes, yes, yes. ได้คิงกับได้ควีนนะครับทุกคน ว้าว โบนัสแตก เรายังเหลือชั้นที่สามนะครับ เยี่ยมครับ สุดยอด เนี่ยครับ สิบดอลลาร์นะครับ นี่แค่สิบดอลลาร์นะ ถ้าเมื่อกี้สิบเจ็ดดอลลาร์จะขนาดไหนนะครับ ว้าว beautiful thank you thank you thank you วันนี้กำไรนะครับผม กำไรอยู่แล้วแน่นอนนะครับผม Come on, one more, one more to go. ขอตอนนี้ขอเป็นองค์หญิง หรือว่าคุณลุงเต็มหน้าจออีกรอบได้ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณไว้ก่อน Yes องค์หญิงเอ็งสองพัน Oh my god one away องค์หญิงอีก อีกอันเดียวแถวสุดท้ายอ่ะคุณลุงมาโชว์ทำไมเนี่ย ได้อีกสองพันกับสิบเหรียญนะครับ คิดดูว่าถ้าเกิดเราได้องค์หญิงมาอีกอันหนึ่ง Oh my god เป็นหมื่นนะครับ ก็สามพันแปดแล้วนะครับทุกคน โอเค เราเสียมาหลายคลิปแล้วนะ เราต้องมาขอคืนบ้างแล้วกันนะครับ Come on save it save it หลังหลังจากนี้เราจะกลับบ้านแล้วเนาะไม่โลภแล้วนะครับผม Come on last spin please dragon โอเคครับ not bad สามพันแปด ห้าสิบหกว้าวกำไรสามพันห้านะครับทุกคนใส่ไปพันหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราขอมาเคลียร์เครื่องนะครับ สักครู่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผม โอเค ทุกคนเข้ากลับมาเอ่อเอ่อเข้ามาเคลียร์เครื่องให้เรานะครับผม เดี๋ยวเราจะเล่นให้เหลือแค่ห้าร้อยนะ We stop at five hundred okay we gonna do backup spin maybe it's gonna shake for me again two more Come on. Right here. Two more. Come on, one more, one more bonus, please. What about eight seventy-five? Oh. And shaker here. Yes. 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 โอเค ขออีกสักสี่ห้าร้อยเนาะมา One more please. Oh. โอ้ยโอ้เมื่อกี้เสียดายมากนะครับ องค์หญิงแถวสุดท้ายน่าจะได้เป็นหมื่นนะครับผม Yes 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 Come on Go again go again Do it again Oh dragon Nice. Nice, uncle, uncle. Right here, uncle. Uncle to uncle. Come on. Don't be weird. One more. Right there. One more. No more? Weak. Nothing. Come on, shaker here. Time to shoot. Time to shake. I need a shaker. One more. Yes, yes, yes. ขออีกรอบหนึ่ง ขอรอบนี้เป็นรอบที่ดีนะครับผม Come on, dragon. โอ้คุณลุง ขาดคุณลุงนิดเดียวเองนะครับ โห เมื่อกี้เสียดายเนาะ องค์หญิงนะครับ แถวสุดท้าย ถ้าองค์หญิงโชว์ตัวเมื่อกี้นะครับผม มันจะสุดยอดมาก โอ้ เอ Come on สิบดอลลาร์ขออีกสักรอบเหมาได้ไหมครับ Yes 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 ขอแตะหน้าสวยๆองค์หญิงหน่อยนะครับ ขอองค์หญิงเต็มหน้าจอรอบนี้ King King หกสิบสี่เหรียญ ไม่เป็นไรครับ ได้มาอีกสองร้อยนะ ถ้าเกินพันเราจะหยุดที่พันนะครับผม If over one thousand I will stop at one thousand okay? Don't need to be greedy, you know. Wow, we're gonna stop at one thousand. Come on, last spin.
โอเค five we have four four back up one two three and four on fifteen โอเคทุกคน วันนี้เป็นวันที่ลุงโชคดีมากนะครับผมได้กำไรมา สี่พัน กว่าเนาะ สี่พัน กว่า ใช่ไหมหรือเปล่าจำไม่ได้แล้วเมื่อกี้ สามพันแปด ก็ สามพันแปด นะเพราะว่าเราเงินพันเราอยู่นี่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมถ้าครบหนึ่งวิวอ่าคลิปไหนครบหนึ่งแสนวิวเนาะลุงจะแจกเงินนะครับผมวันนี้ลุงลาไปแล้วครับผม Thank you for watching everyone bye bye เย้ทุกคนได้ตังค์แล้วนะครับผม JACKPOT นะครับผมนานๆทีเนาะช่วงนี้เสียบ่อยครับก็เลยต้องมาเอานะครับเย้